มาแล้วนี่มาแล้วนี่ตัวแรงตัวแดง
ซื้อเท่าไหร่
Run. เจ็ดมาแล้วมาแล้ว โอ้ไอ้สัตว์แม่งแรงจัด รีวิวรถเวฟ110เนาะ ปี 2021เนาะสีดำ มาเบิ่งกันเลย เออจะล้มนี่จะล้มนี่ เริ่มจาก เครื่องเนาะ เป็นมือเบรกแบมโบ
ของปลอมของปลอม
ของปลอม ของแท้ก็ไม่มีปัญญาจะซื้อ ของปลอมมันซื้อมาราคาเท่าไหร่นี่
300 กว่าบาทเอง
เจ๊300ตีเงินเล่ากะ
ประมาณ100,000
100,000เนาะ100,000แสนไปเนี่ย
ของในดาสระเนาะมัน
ฟังยามัน สั่งจากลาซาด้าด้วยนี่ ดูทรงนี่ต่อมา ล้อเป็น อะไรเนาะนี่
โยโกขี้ต้ม
โยโก ซื้อมาชุดหนึ่ง ประมาณ7-8 แสนนี่แหละรวมชุดพร้อมใส่นะรวมใส่ พร้อมใส่เด้อ
4,000
7-8 พันเนี่ยรวยรวยดีรวย รวย บอกเป็นยี่ห้ออย่างเนาะ
ยัง อามพระราม 9
อามพระราม 9นี่ซื้อมาเท่าไหร่เนาะนี่เจ้าของรถนี่
150,000 150,000
เจ๊150,000ตีเงินไทยกะ
เขาห้านเท่านึงได้เอา ตีง่ายๆซะ
500นะ 500 500ต่อไปเป็นโซก รุ่นยังโซก
ใส่โย
เยสไซโยวะ
ใส่มา
สูงเท่าไหร่โซกหน่อย
295
2กับ5เยส
ไหลมาประมาณ250,000ตัวนี้
สวยอยู่ 250,000เนาะ
ของในดาสระเนาะ
ตีเงินไทยเท่าไหร่วะ
ประมาณ600มั้งประมาณนี้
600เนาะ
600-700นี่แหละ
โอ้รวยโพด ยอยังนี่รู้จักไหมนี่
พอ
ไม่รู้เนาะ
นี่ก็คือใส่
มีรู้ไอ้ใครรู้ก็อ่านในเด้อนี่โอ้จีกอก้อนนี่
<laughs> ยังใหม่ๆเนาะ
<laughs> ซื้อมา2-3 พันเองนี่ โอ้รวยเกิน
ซื้อมา 1,100
เงินเล่ากับ350,000เนาะเงินไทยก็คือ1,100 200นะประมาณนี้
ส่งกับประมาณนี้เนาะ
คันนี้โดดนาจังนิ้วเนี่ย
สอง
มาเรียกขี่เบิ้งแบบยกล้อเลยนี่เดี๋ยวยกล้อให้ดูนี่คันนี้นี่ ขี่แม่งมั่วซั่วลงเข้าป่าเลยนี่ เจ้าของรถแม่งมองแล้วนี่
เอาเขาบอกบีบแกทำกล้วยอะไรวะ ได้มึงแอกทำควายอะไรสัตว์
คลิปเด้อนี่ คลิปเด้อ บ๊ายบายจุ๊บ
เอา
ตัวแรงนี่ตัวแรงนี่ ไทยบีโอเหรอไทยอู
เอาเลย
ตัวแรงตัวแรง test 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 ฮะ
ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ
test รถ test รถ test รถ อ้าวเป็นไรเนาะนั่น
นี่นะไอ้หูไอ้หู
แฮกทำควยเลย
บ่แดงบ่แดงเอาแบบธรรมดาเอาแบบธรรมดา
เป็นไรเนาะ ไอ้มัวเทส
บ่ได้แห้งค่ะ
เจ็ด เฮ้ยพังแล้วนี่ อย่าว่าเธอนี่พังแล้ว
ตำรวจไอ้ ตำรวจมาดี
ตำรวจได้มาอย่าง
รถจักรเต็มรถรถไถเขาเต็มรถอยู่เนาะ
มันเบิ้ลมันลองรถมันลองรถ
ร้องไห้ยังกูอยากติด
มันไม่ติดมันเป็น character นะมันเป็นรถแรงนี่รถแรง
มันกูจะแทรกที่โค้งกูละ คิวกู
เย้สองเกียร์ก็ จะเข้า300แล้ว
เฮ็ดได้นี่บ่ปานปาน
อ๋อมันเตะไปไว้เนาะ
ฮะ บ่มีบ่แบบรถโมโจบ่ โมโจอันนั้น
มาแล้วนี่มาแล้วนี่ตัวแรงตัวแรง
ฮะ ซื้อเท่าไหร่
เจ็ดมาแล้วมาแล้ว โอ้ ไอสัตว์แรงๆจัด
ของพัน GTX
โอ้
Run.